บางลาดได้บอลอยู่นะฮะบางลาดส่งให้กับ ปีกขวาปีกขวาลากขึ้นมาโยนเข้ามาข้างในหลุดไหมฮะหลุดไหมโอ้โหทำไมงั้นนะเสร็จเบอร์สิบสองนะฮะ ซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวนะฮะในสนามเบอร์สิบสองเมื่อวานก็ทำประตูได้ด้วยนะฮะคนนี้ เบอร์สิบเอ็ดลากขึ้นไปหลบไปสองสามนะฮะ กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ ตอนนี้บางลาดกำลังทำเกมบุกอยู่นะฮะ ยังอยู่ในแดนของบ้านพราน สิบเอ็ดลากหลบไปหลบไปสองสามนะฮะกรรมการให้นะฮะลูกนี้ นะครับให้เป็นลูกฟาวล์ที่บริเวณ กรอบเขตโทษเลยนะฮะ ผู้นำทีมเข้าไปดูหน่อยฮะเข้าไปดูหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่ทีมนะฮะขอเชิญเข้าไปดูหน่อยนะฮะ กรรมการอนุญาตให้เข้าไปนะฮะ อ๋อลุกลุกได้ลุกได้อ่ะไม่เป็นไรนะฮะอ่า แสดงว่าโอเค
มีอุปสรรคเหมือนกันนะเล่นฟุตบอลเนี่ย
ตอนนี้บางลาดนะครับบางลาดจะได้ลูกฟรีคิกบริเวณ กรอบเขตโทษนะครับเป็นลูกที่อันตรายทีเดียวนะถ้า ยิงดีๆนะสามารถทำประตูได้เลยบางลาดยิงเข้าไปนะฮะติดกำแพงของ บ้านพรานนะครับ
อย่าลืมนะ
แล้ววันนี้นะครับในตั้งแต่เช้านี้เลยนะจะเป็นการแข่งขันเปตองด้วยนะฮะส่วนนี้ประธานชมรมเปตองนะฮะโดยท่านกำนันสามารถพิกุลมาแล้วนะฮะตอนนี้สมาชิกเปตองวันนี้คาดว่าจะจับสลากกันในที่สนามเลยใช่ไหมฮะ จับสลากกันที่นั่นเลยนะฮะใครพบกับใครอะไรก็ฮะจะแข่งในวันนี้จบทั้งหมดนะครับทั้งฟุตบอลแล้วก็เปตองนะฮะ กลับมาที่รุ่นสิบสองปีนะฮะบางลาดได้ลูกเตะมุมนะฮะ
เงินรางวัลเยอะนะเป็นตองละสามพันนะ ตั้ง เงินรางวัลเยอะนะไปตองละสามพัน
ก็น้องที่ดับเพลิงจะมาน่ะ
เหรอ
ลูกผู้ใหญ่เหลือ
เขาเริ่มแข่งสิบโมงนะ
แล้วมันจะออกมาสามโมง เขาไม่ให้ลงอ่ะเขาให้เอาเฉพาะในเขตนะ ลองดูก็ได้สู้ได้
มันรอด
บางพานได้โอกาสบุกขึ้นไปหน้าประตูนะหน้าประตูของบางลาดนะครับแต่ว่ายิงเฉี่ยวเสาออกไป
ไม่สายพูดถึงสายสายไฟนี่ไม่ใช่สายไม้ หยิบไม้ก่อน เสียงเรามันเถียงกัน
บางลาดได้เตะขึ้นมานะครับในส่งขึ้นมานะฮะถูก มันโดยบ้านพรานบ้านพราน แหมบ้านพรานยังได้ครอบครองบอลอยู่นะฮะตอนนี้บ้านพรานลากหลบมานะเบอร์แปดนะครับลากหลบมานะฮะบ้านพราน ถูกบางลาดนั้นชิงไปได้นะฮะตอนนี้ บางลาดส่งบอลขึ้นไปนะครับ ผู้รักษาประตูรับไว้ได้นะครับบ้านพรานนี่ก็สนับสนุนโดยครูหอยนะฮะ
ลงตัวเป๊ะเนาะ
บางลาดได้บอลนะฮะยิงจากระยะไกลทีเดียวนะฮะ บอลผ่านได้ลูกบอลผ่านได้ลูกลากลงไปผ่านไหมผ่านไหมผ่านไปสองนะฮะถูกสกัดไว้ได้นะครับตอนนี้ยังได้การครอบครองบอลอยู่ ส่งให้กับหมายเลขแปด ถูกหมายเลขสิบเอ็ดลากกระชากบอลขึ้นมาลงไปหนึ่งนะฮะตอนนี้แล้วก็ยิงจากระยะไกลนะฮะ ติดผู้เล่นของบ้านพรานนะครับ
สนามนี้รอบแปดทีม สีกรมท่าทุ่งรวงทองเอสีขาวรวมดาว ครึ่งเวลาแรกครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับไปยังสนามเปตองนะฮะตอนนี้ถ้าว่าทีมใดมาแล้วนะฮะก็ให้ไปแจ้งทางด้านสนามเปตองเพื่อทำการจับสลากนะฮะ มาที่รุ่นสิบสองปีนะครับ บางลาดจะได้เตะ ลูกมุมธงเข้ามานะครับ บางลาดเข้ามาไว้มงนะครับโอ้โหลูกนี้นะฮะ เกือบไปนะครับแต่ว่าเข้าข้างตาข่ายนะครับ เขาเรียกว่าเข้าหน้าต่างนะ บ้านพรานเตะยาวขึ้นมานะฮะถูกสกัดไว้ โดยผู้เล่นของบางลาดนะฮะ บางลาดจะได้ทุ่มเข้าไปนะฮะ บ้านพรานเตะยาวทีเดียวขึ้นมามาให้กับศูนย์หน้า มาให้กับศูนย์หน้าของบ้านพรานดูซิว่าจะผ่านไปได้ไหมนะ พอฟัดพอเหวี่ยงกันทีเดียวนะสองคนนี้โอ้โหหมายเลขสิบเอ็ดของบางลาดแล้วก็หมายเลขห้าของบ้านพรานนะฮะ เขาเรียกว่าได้เดี่ยวกันพอดีนะครับ บ้านพรานบ้านพรานว่าไง ช่วยชิงกันอยู่นะตอนนี้ว่าใครจะ เป็นบ้านพรานนะครับได้ลูกเตะมุม สรุปนะฮะว่าสูสีนะฮะคู่นี้สูสีกันมากทีเดียวนะครับ ชั้นเชิงของอทั้งสองทีมนะครับ เป็นลูกเตะมุมเตะออกเส้นหลังไปนะครับ เชิญนะฮะเชิญสทอำนาจสกุลดีนะฮะมาด้านนี้เลยมาให้เห็นหน้าเห็นตาหน่อยมาทางด้านนี้นะ
เมื่อวานโดนผึ้งต่อย
เมื่อวานโดนผึ้งต่อยนะในเฟซนะฮะ แล้วต่อยเมื่อไหร่ ผึ้งต่อย บันผ่านนะครับบันผ่านได้ลูกตอนนี้ทำชิ่งกันอยู่โอ้โหถูกสกัดไว้ได้โดยบังลาดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ อันนี้เป็นอ่าเป็นตัวฟรีเลยนะครับเล่นในทุกตำแหน่งนะครับหมายเลขสิบเอ็ดของบังลาดนะครับ สกัดแล้วก็บุกนะฮะ บังลาดส่งไปให้กับเพื่อนอ้าวหลุดไปแล้วว่าไงนะฮะโอ้โห หลุดนะฮะ ยังยังลากบอลเข้าไปอยู่ ช่วงชิงโอกาสกันอยู่นะตอนนี้ยิงด้วยซ้ายนะ ลูกออกไปนะครับอขอแรงนะขอแรง ด้านนอกนะฮะช่วยส่งบอลให้หน่อยนะฮะช่วยส่งบอลให้หน่อยนะครับด้านด้านนอกรั้วนะฮะ บอลสำรองนี่ฮะ บอลอ่อนฮะหนูเตะออกมาหนูเตะออกมา
ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับที่สนามสอง รวมดาว เอฟ ซี โอ้ทีทัศน์คงประดิษฐ์ไม่ทันครับตรงนี้
แต่นี่มันได้อยู่ใช้ได้
ตอนนี้เกมบุกนะฮะ เป็น ของบ้านพรานนะฮะ เชิญครับเชิญครับท่านสมพงษ์เรียกอยู่นานแล้วบอกเอ้ยนาดไม่มานี่ทักทีว่าบอกงั้นเออ
ผึ้งต่อย
แตนต่อยไงเออเมื่อคืนแตนต่อยต่อยนานยัง เออ
อ้าวหนึ่งศูนย์แล้ว
ตอนนี้เกมนะฮะ
ผมมัวได้หันไปดูเด็ก
จะเป็น
<laughs> สิ่งหมายเลขสิบ ศิษย์เก่าปทุมคงคาครับ
บางลาดนะครับบางลาดจะได้เตะจากเส้นประตูขึ้นมานะตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และอีกไม่นานนะครับเราจะรู้ว่าใครจะได้เข้าไปชิงนะฮะ ผู้รักษาประตูนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ คุณครูทิมนะฮะเป่าให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับขอตัดเสียงไปยังท่านโกมินต่อนะครับ
ครับสนามนี้สองศูนย์นะครับทุ่งหลวงทองเอเสื้อสีกรมท่านำลูกแรกจากหมายเลขสิบเปชพลโพเทพลูกที่สองจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดปีวัฒน์เกษีครับ ทีมนี้มีอยู่สี่คนครับ ชนะทีมแชมป์ภาคมาแล้วฟุตซอล สามสมัยซ้อนนะครับทีมทุ่งหลวงทองเอ นอกสนามช่วยไปดูฟุตบอลจะขอบคุณมากครับช่วยส่งเสริมกีฬากัน ถึงเวลาแรกช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ โอ้โหตรงนี้ผู้รักษาประตู ผู้สินบอกว่า ให้เตะใหม่ด้วยนะ เออบอลยังคลุกคลักคลุกคลิก ทางฝั่งทีมรวมดาวครับจะได้เปิดลูกนี้ขึ้นมา โอ้โหลูกนี้หมงเคลียร์ออกมา รวมดาว จับบอล ต่อติดพิพัฒน์พลมงคลพันธ์ พิพัฒน์พลเคาะพื้นหลังไปให้กับปีวัฒน์เกษี สารพงศ์ครับนี่รายชื่อติดชโดพิฆาตกงราชยูไนเต็ดครับมีรายชื่อติดด้วย ไม่รู้มีเวลาไปซ้อมหรือยัง สรพงษ์ขันทัศกรรมบ้านอยู่คุยป่ายางครับเออ ไปเลยครับเกียรติยศคงประดิษฐ์ อดีตตัวมหาวิทยาลัยมอนเรศวร เกียรติยศ หลังมาให้สรวิทย์ ปิยวัฒน์เนี่ยลูกถนัด เออรู้เขารู้ว่าคนหน้าตาดีอยู่ตรงไหน เออ เริ่มใหม่ครับผู้รักษาประตูของทางฝั่งทีม ณัฐพลมณีรัตน์ทีมรวมดาว ไม่เล่นครับให้ผู้เล่นหมายเลขสิบสองหรือหมายเลขเจ็ดใส่เสื้อกลับด้านแล้วมองไม่ชัดนะครับธีภาพลบอลไหลมาให้เพชรพลโพเทพ เพชรพลระดับภาคบอลสิบเอ็ดคนนี่ ไพรมิเตอร์ครับจังหวะกำแพงเพชรดึงไปเล่นนะครับเนี่ย โอ้โหให้หนักดีมาก ชิงกับจังหวัดอุทัยธานีที่สนามจังหวัดตาก พลาดท่าไป สองศูนย์ แต่ก็ชนะทีมอื่นๆมาหลายทีม ถ่ายมิเตอร์ระดับภาค บุญเพ็งไปไหน
กลับมาที่สนามรุ่น สิบสอง ปีนะตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ทางด้านบางลาดนั้นยิงจังหวะเดียวนะฮะแล้วบอลทัดมือของผู้รักษาประตูจะได้เป็นลูก เตะจากมุมธงขึ้นมานะครับ บางลาดยังได้บุกอยู่นะตอนนี้ บางลาดส่งบอลเข้ามาหน้าประตูนะถูกสกัดไว้ได้นะฮะโดยบ้านพลานนะครับ บางลาดเล่นสั้นนะฮะให้กับหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดโยนเข้ามาหน้าประตู ถูกบ้านพลานสกัดไว้ได้นะครับ กำลังหลอกล่ออยู่ว่าจะเอาเข้าไปหน้าประตูของ บ้านพลานได้ไหมนะ บ้านพลานได้บอลนะครับกระชากขึ้นมาส่งให้กับเพื่อนเพื่อนจะล็อกหลบได้ไหม ถูกสกัดไว้นะฮะ บันผ่านยังได้บอลอยู่นะฮะ กรรมการให้เป็นลูกฟาวล์นะครับ กรรมการให้สัญญาณนะครับให้กำแพงนะฮะว่าจะเอากำแพงไหมนะทาง
ตีเต้นมาเป็นหนึ่งต่อสองไอ้หนูเบอร์เดิมเบอร์อะไรยกเสื้อดูเบอร์ได้คนยิง เบอร์สี่ห้าห้าสี่ ห้าสอง ยี่สี่ ยี่สี่ปรมินทร์ละแก้วครับ ยิงตีเต้นมาเป็นหนึ่งต่อสองครับ
มาต่อที่ สิบสอง ปีนะครับด้าน สนามที่หนึ่งนะครับหน้าอาคารสิริบุรพานะครับโรงเรียนบ้านบึงพิไกรนะฮะ บางลาดยังได้บุกอยู่นะครับตอนนี้จะส่งจากมุมธงเข้ามานะครับเพื่อหาวิธีการทำประตูให้ได้ บางลาดเตะเข้ามานะถูกสกัดเลยนะตอนนี้ บางลาดยังได้บอลอยู่ลากเล็บหนึ่งสองสาม สี่ห้าห้าไม่ผ่านนะครับเอามาได้อีกคนหนึ่งนะแต่หมายเลขแปดนะครับยิงเข้าข้างตะข่าย
ฝั่งนี้ได้ลูกที่สามจากผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองพิพัฒน์พลมงคลพันธ์ครับของทุ่งรวงทองเอขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่งครับ
สนามนี้ก็เข้มข้นทีเดียวนะครับ ยิงประตูไล่กันมาเรื่อยๆนะตอนนี้ห่างไปเป็นสามประตูต่อหนึ่ง มาที่รุ่นสิบสองปีนะครับสู้กันที่กลางสนามอยู่นะตอนนี้ทางบางลาดได้บอลได้บอลส่งไปให้หมายเลขสิบเอ็ดว่าไงนะฮะเขี่ยกันมากลับให้เพื่อนเพื่อนยิงระยะไกลนะครับ ลูกออกหลังไปนะครับ
ฝั่งนี้หมดครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสื้อสีกรมท่าครับรอบแปดทีมทุ่งรวงทองเอนำอยู่สามประตูต่อหนึ่งจากผู้เล่นหมายเลขสิบเป็นบุญโพเทพเจ็ดสิบเจ็ดปิวัฒน์เกษีและหมายเลขยี่สิบสองพิพัฒน์พลมงคลพันธ์พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ คู่ต่อไปเตรียมตัว